ทางที่จะไปหินตาหินยายนะครับพอเข้ามาสักพัก ก็จะเจอเนินแบบนี้แหละนะเป็นเนินนะครับเป็นทาง ค่อนข้างจะแคบนิดนึง นี่คือทางจะไป หินตาหินยายนะครับไปอีกไม่ไกลก็จะเป็น ชุมชนนะครับเป็นคล้ายๆชุมชน อยู่ตรงโค้งนะครับแล้วก็ จะไปสู่หินตาหินยายนะครับ ไปตรงนี้ก็จะออกสู่ ถนนใหญ่ นะถนนใหญ่ที่จะไป อะไรล่ะไปหาดละไมใช่ไหม ไปอะไร Silver Beach นะครับอยู่ตรงซอยข้างหน้านะครับถ้า ไปทางซ้ายมือนะครับซ้ายมือก็จะไป หน้าทอนนะครับ